DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่ง เติมเกม eFootball Mobile ถูกปลอดภัยเพราะ DB ก็ใช้อยู่ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม
เอาละครับกับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผม เรามารับชมรายการ DB กันต่อแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นซีซั่น DB 48 ทีม Full Team การ์ดเขียวม่วงทองแล้วครับไม่ใช่ฟรีตายแล้วครับมาใช้การ์ดนักเตะยังไงก็ได้นะครับขอแค่เป็นชื่อการ์ด POTW แล้วก็ POTS นะครับสีเขียวสีม่วงสีทองเนาะโดยคู่ชิงชนะเลิศในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณบุญบุญโชจากคลับพอสเปอร์แล้วครับจะเจอทางด้านคุณเจมินโฮปจากพอสเปอร์เช่นกันนะโอ้โหเป็นพอสเปอร์ดาร์บี้แมตช์แล้วครับในคู่นี้โดยในรอบรองชนะเลิศนะครับทางด้านคุณบุญเอาชนะคุณณัฐพงศ์จากคลับวีไซแลนด์มาได้นะครับ4-3 ส่วนทางด้านคุณเจมินโฮปนะครับเอาชนะคุณต่อเมืองมาได้แล้วครับ3-2 ในรอบรองชนะเลิศเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของทั้งคู่กันก่อนนะครับในรายการ DB ในคู่นี้นะครับเข้าชิงเท่ากันเลยนะอยู่ที่ 13 ครั้งแล้วครับแต่ว่าเป็นทางด้านคุณเจมินแหละครับเอาแชมป์ไปเยอะกว่านะ7 ครั้งแล้วก็คุณบุญได้ไป 6 ครั้งแล้วก็ฝั่งคุณเจมินเนี่ยได้รองแชมป์6ครั้งนะครับแล้วก็คุณบุญได้ไป 7 ครั้งแล้วครับมาแล้วก็ sub rank นะครับ18 19แล้วครับคุณเจมินเนี่ย18แล้วก็คุณบุญนะ19โอ้โห มาโคตรจะสูสีเลยแหละครับคู่นี้เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศ full team การเขียวม่วงทองแล้วครับเป็นพอสเปอร์ดาร์บี้แมนแหละครับขับเดียวเจอกันเองเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์เพิ่มเติมไปครองได้สำเร็จระหว่างคุณบุญบุญโชแล้วครับจะเจอทางด้านคุณเจมินโฮปจากพอสเปอร์แล้วจะสนุกสมันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม Let's go เอาละครับเดี๋ยวเรามาดู10ประตูยิงของทางด้านคุณบุญบุญโชจากพอสเปอร์ก่อนนะครับจะมาในแผนหลัง5แล้วครับ5-2-3 สไตล์เป็น long ball counter ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านมาติเนสส่วน3เซนเตอร์นะครับมิลิเตาด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นคริสเตียนแล้วก็ตรงกลางจะเป็นทางด้านโกนาเต้แบ็กซ้ายนะครับผมดิมาโคแล้วก็ด้านขวาจะเป็นทางด้านลิชเจมส่วนคู่กลางนะครับโจเมนี่ยืนเป็นกลางรับแล้วก็กลางอีกคนนึงจะเป็นทางด้านเจ้าเนเวสนะครับแล้วก็กลางรุกล่ะครับไม่มีจะเป็นหน้าต่ำ false nine อย่างเอสเตวาลนะแล้วก็คู่หน้าล่ะครับคีเลียนมาเป้ยืนคู่กับวินิซุสจูเนียร์นะครับผมส่วนทางด้านคุณเจมินโฮปจากคลับพอสเปอร์นะครับจะมาในแผนหลัง5นะครับ 5-1-2-2 สไตล์เป็น long ball counter ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านมาติเนสส่วน3เซนเตอร์นะครับจะเป็นทางด้านนอนี่แหละครับด้านขวาด้านซ้ายจะเป็นอาราโคตรงกลางใช้เป็นมิกกี้ฟันเดอร์เฟนแหละครับแบ็กซ้ายเดวี่แล้วก็ด้านขวาจะเป็นทางด้านจูชัวคิมมิดกลางรับคนเดียวนะครับจะเป็นทางด้านอิบราฮิมซองการเร่แหละครับมาส่วนกลางรุก2คนนะครับด้านซ้ายจะเป็นคุณย่าด้านขวาจะเป็นเอมโบโมและหน้าเป้า2คนในเกมนี้นะครับจะเป็นทางด้านมาแคลฟอร์ดยืนคู่กับมามูดนะครับผม เอาละครับสวัสดีครับ DB ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่ชิงชนะเลิศในซีซั่น DB 48 ทีมนะครับ full team การ์ดเขียวม่วงทองนะครับไม่ใช่ฟรีตายแล้วครับสำหรับซีซั่นนี้ เป็นการเจอกันระหว่างคุณบุญนะครับจากพอสเปอร์จะเจอทางด้านคุณเจมินจากพอสเปอร์เช่นกันนะเอาละครับเกมเริ่มแล้วครับจะเป็นทางด้านคุณบุญนะได้เคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวาแต่มาดูเพนี้ก็เรียบร้อยแล้วโอ้โห เฮ้ย อะไรวะน่ะ เปิดเกมมาก็เอาเรื่องเลยครับมาดูว่าจังหวะนี้ครับเป้จี้มาคนเดียวแหวก1แหวก2แหวก3แหวก4ยิงผ่านด่านผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ย้อนมาที่กองกลางนะเบิ้ลมาที่เอเป้แล้วดูว่าแหวกมา2แล้วแหวกอีก3ครับแล้วก็4ครับโอ้โห4คน5คนตรงนั้น มาแหวกทุกด่านแล้วก็ผ่านไปหมดแล้วครับจิ้มผ่านตัวผู้รักษาประตูอย่างทางด้านมาร์ติเนสเข้าไปแล้วครับในเพลย์แรก โอ้โห1นาที2นาทีเท่านั้นแหละครับ1นาที40วินะคุณบุญบุญโชขึ้นนำไปแล้วล่ะครับในเกมนี้ยังแนะนำอะไรไม่ทันเสร็จเลยล่ะครับมา โอ้โห เปิดก่อนแล้วล่ะครับ เอาครับ1-0เกมเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นนะ เอาครับฝั่งคุณเจมินเนี่ยจะบุกจากขวาไปซ้ายนะมาที่สีแดงล่ะครับส่วนทางด้านคุณบุญเนี่ยจะบุกจากซ้ายไปขวามาที่สีขาวนะครับ แหมเปิดเกมมาก็นำไปก่อนเลยครับมา แล้วมาดูเกมกันต่อแล้วครับคุณย่าจ่ายเข้ามาในจังหวะนี้แรดฟอร์ดฝืนมาได้แต่ว่าจ่ายไม่ดีครับเจ้าไมนี่อ่านได้แล้วครับมาซีวินิลองแทงยาวๆมาเอสเตวาวแม่น้ำหนักลึกเกินไปจังหวะนี้แล้วมาติเนสหัวสวนยาวขึ้นหน้ามาเลยทางด้านคุณเจมินโฮป บอลอยู่ที่คุณย่าแล้วครับ จ่ายมาซี่ไบอันเอมโมเบิร์นมาซี่แรดฟอร์ดจังหวะนี้เก็บได้ไม่ได้เอาละครับคุณบุญยังอ่านได้จ่ายขึ้นหน้ามาจังหวะ2เก็บได้อยู่วินนี้ได้ double touch จังหวะหนึ่งโอ้โหไม่ใช่ touch เลยครับจังหวะเมื่อกี้น่าจะเป็นฟิปแฟบเนาะ แล้วมามูดได้จังหวะนี้เอาละครับวันทูโอสคูแต่ว่าจะพลิกไม่ผ่านบอลอยู่ที่จอมินี่เปลี่ยนออกขวายาวๆมา ลิชเจมส์นะครับมีพื้นที่ลองทิ้งขึ้นหน้ามาเอเป้ยังถึงก่อน ลูกนี้จับดึงครึ่งโยกเล่นสั้นๆกับลิชเจมส์นะครับมาจ่ายเข้ามันในโอ้โหเดวี่อ่านได้เอาละครับคุณเจมินจะได้สวนบ้างมาดูกันว่าจะตีเสมอได้หรือไม่คุณย่าดึงจังหวะโดนสไลด์โอ้โหไม่ฟาวซะด้วยผู้ตัดสินบอกว่าเล่นต่อไปแล้วครับจังหวะนี้เข้าที่บอลคุณบุญเข้าแม่นแล้วจะได้สวนมาที่เอสเตวาวถึงหรือเปล่าโอ้โห มายังไม่ได้ครับ เตะยาวมาเอาละครับคุณเจมินเปลี่ยนออกซ้ายมาที่เดวี่ อัลฟองโซเดวี่มาที่คุณย่า ของดีจากแมนยูแล้วครับมาแล้วมามูดเบิร์นวันทูจังหวะนี้เดวี่มีพื้นที่ยัดเข้ามาในจังหวะนี้แซบอินก็เรียบลอยเอาดิโฮโห ตีเสมอได้แล้วครับดูจังหวะนี้ครับเดวี่จ่ายเข้ามาในแล้วก็ตวัดจังหวะเดียวเลยครับมาคาเลตฟอร์ดเป็นสัญชาตญาณกองหน้าแล้วครับจังหวะนี้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วครับวันทูมาได้สวยมากนะแล้วปาดเข้ามาในจุดนัดพบจังหวะนี้แปด้วยซ้ายโอ้โหลอดวางขาผู้รักษาประตูอย่างมาร์ติเนสเข้าไปเลยแหละครับ มาร์ติเนสโดนไปคนละลูกแล้วล่ะครับในเกมนี้ เอาละครับ1-1เป็นทางด้านคุณเจมินนะครับกลับคืนสู่เกมได้สำเร็จกลับมาสมันเกอเสมอกันแล้วครับมา ฮอสเปอร์ดาร์บี้แมตช์คู่นี้ครับบอกได้เลยว่ามีดีอย่างแน่นอนนะ ต้องมันอย่างแน่นอนแล้วครับคู่นี้ มาชีดีมาโคจ่ายมาโอ้โหเอมโบโมลงมาช่วยเกมรับแล้วคุณเจมินหวดยาวขึ้นหน้ามามงตั้งได้หรือเปล่าจังหวะ2เป็นทางด้านคุณบุญแล้วครับเก็บได้ ดิมาโคมาซีเอเตวาว ของดีจากเชลซีแล้วคนนี้ชาวเน็ตบอกว่ามีดีกว่าลามินยาเมานะ เอเตวาวแล้วครับ มาต่อแล้วครับทางด้านคุณเจมิน จ่ายเข้ามาในแล้วครับ2ประสานจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิมมิดจะมุดช่องแคบลูกนี้ไม่ผ่านแล้วครับมาดิมาโคจะได้สวนแทงขึ้นหน้ามาซี่วินิ double touch หนึ่งจังหวะจ่ายช่องยาวๆมาแบบนี้ก็เรียบโอ้โหติดเซฟจังหวะ2มาซ้ำไม่ได้ครับไม่มีตัวซ้ำแล้วคุณเจมินจะได้สวนซะด้วยมาซี่โยจัวคิมมิดจ่ายเข้ามาที่มาคาเลตฟอร์ด ฝากคืนมาซี่เอมโมแล้วครับ นี่ก็เป็น2ประสานจากแมนยูเช่นกันนะโอ้โห เอมโบโมเนี่ยเขาเรียกว่าปัจจุบันนะแล้วก็แรดฟอร์ดเนี่ยเป็นอดีตไปแล้วครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเจมลูกนี้จับดึงครึ่งโยกเข้าขวาได้สวยจ่ายช่องมาซี่เป้จำมุดโอ้โหไม่ผ่านแล้วครับมา เอาแล้วครับยังกินทางด้านน้องนี่ไม่ได้แล้วคุณเจมินจะสวนหรือเปล่ามามูดจ่ายโอ้โหไม่ถึงครับ โคนาเต้ยังงานได้ เจ้าเนเวสเล่นสั้นๆกับเอเป้ได้วันซูจังหวะนี้ปีนี้ด้านซ้ายมีเติมแล้วครับจะส่งหรือเปล่า double touch โยกเข้ามาในแล้วก็จังหวะนี้ฟาวเสียแล้วอะ เรียกฟาวได้ครับโอ้โห หน้ากรอบซะด้วยครับดูวินิลูกนี้ครับ double touch หนีแต่ว่าเป็นอาราโคนะมาชนจังหวะนี้ครับมา สุดท้ายก็ได้ฟาวแล้วครับเป็นฟรีคิกของทางด้านคุณบุญบุญโช ยิงดีมีลุ้นแล้วครับจังหวะนี้ เจ้าเนเวสยืนอยู่ที่บอลเลือกออกขวามาโอ้โหมีพื้นที่ซะด้วยลิดเจมส์สุดเส้นเปิดเข้ามาฉลับหน่อยๆเคียวมาก่อนโอ้โหเกือบไปเอาแล้วครับยังขึ้น2ไม่ได้คุณเจมินเตะยาวขึ้นหน้ามาก็ยังเก็บไม่ได้เช่นกัน มิลิเตาแล้วครับเปลี่ยนออกขวามา ลิดเจมเล่นสั้นๆกับเจ้าเนเวสลิดเจมอีกครั้งหนึ่งแล้วจะวันซูโอ้โหคุณเจมินรู้ทันจังหวะแบบนี้ก็อ่านกันได้แล้วครับเพราะว่ามาจากขับเดียวกันนะน่าจะรู้ทางกันเป็นอย่างดีแล้วครับคู่นี้ บอลอยู่ที่จอมินี่ เล่นวันซูขึ้นหน้ามาได้สวยแล้วครับบอลจังหวะเดียวมาซี่ดิมาโคด้านซ้ายลูกนี้ตัดเข้าในมาแล้ว ครับดึงจังหวะแล้วผู้สินทดเวลา1
There will be 1 minute added time.
นาทีแล้วครับมาจะมีนับ2หรือเปล่าทางด้านคุณบุญจ่ายเข้ามาในคุณเจมินเคลียร์แล้วฉลับหน่อยๆจังหวะ2แล้วเก็บได้แต่ว่าผู้สินเป่าหมดเวลาไปเลยอะ จบครึ่งแรกไปครับคู่นี้มาเป็นทางด้านคุณเจมิน1คุณบุญ1เช่นกันแหละครับมา ทางด้านคุณบุญเนี่ยมีโอกาสยิงไป2ครั้งนะครับได้มา1ประตู แล้วก็คุณเจมินมีโอกาสยิงครั้งเดียวแล้ว
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
ก็เป็นประตูไปเลยครับโอ้โห คุณบุญ เนี่ยขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่1นู่นแล้วครับต้นเกมมาก็เอาเรื่องซะเลยครับเอ็มบัปเป้กระชากคนเดียวตั้งแต่กลางสนามยันหน้าประตูนู่นแหละครับโอ้โหถือว่าเป็นเพย์บุกที่สุดยอดมากแล้วครับเพย์นั้น เอาครับสลับฝั่งกันเรียบร้อยนะครับเรากลับมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลัง มาที่ลิเจม เจ้าเนเวสเปลี่ยนซ้ายยาวๆมาที่ดิมาโค จ่ายต่อมาที่วินิแล้วครับ double touch ได้ซ้ายของเอเตวาลูกนี้แล้ว double touch อีกครั้งหนึ่งไม่ได้จังหวะ2เอเป้เก็บได้แล้วก็แบบนี้ก็เรียบร้อยโอ้โห 2-1 ไปเลยครับจังหวะนี้ของเอเป้เนาะ ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วครับจังหวะแรกเสียบอลแล้วจังหวะ2มาบอลไปเข้าทางเอเป้ครับได้ยืนแปรจ่อๆโล่งๆเข้าไปเลยครับจังหวะนี้
Manchester United
โอ้โหมีโชคเล็กน้อยแล้วครับทางด้านคุณบุญ
after 49 minutes is
ดูครับเอเตวาลจังหวะนี้นะดึงจังหวะ
number 21,
double touch แต่ว่าโดนเอมโมแย่ได้แล้วก็ดูครับแหม่บอลมาเข้าทางเอเป้พลิกเข้าขวาแล้วก็แปรสวนตัวเข้าไปเลยอะ เอาละครับกลายเป็นว่าทางด้านคุณบุญโชคขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งจากจังหวะส้มหล่นของทางด้านคุณเจมินเอาละครับมาในตอนนี้มีการอยู่ระเปียนนะครับทางด้านคุณเจมินโฮป จะแก้ไวหรือเปล่าฮะ ถึงตอนนี้ก็ยังดูไม่แย่ครับแม่เกมคู่นี้แค่จังหวะบางจังหวะเนี่ยเขาเรียกว่ามันวัดกันที่1จังหวะเท่านั้นแหละครับใครดีกว่าก็ได้ไปแล้วครับมา
Substitution for Manchester United,
โอเคครับผมเรากลับมาชมกันต่อนะครับ
number 41, Estevao.
เป็นทางด้านคุณเจมินได้เคลียร์มา
Number 13,
เดวี่เอาละครับได้ติดเครื่องไปสุดเส้นหรือเปล่าดึงจังหวะหน่อยๆ
Vinicius Junior. Coming on the field, number 14,
แล้ววนอยู่จังหวะนี้ยังไม่ส่งยังไม่จ่ายจ่ายตัดหลังมาที่คุณย่า
João Pedro. Number 18,
พลิกดึงซ้ายดึงขวามุดมาได้เปิดเข้ามาโอ้โหปฏิเสธออกมาได้จังหวะ2
Omar Marmoush.
3ติดบล็อกโอ้โห ยังก็มายังตีเสมอไม่ได้เพียงแค่1เท่านั้นนะโอ้โห2ดาบซ้อนแล้วครับจังหวะเมื่อกี้จังหวะแรกเนี่ยติดเซฟนะแล้วก็จังหวะ2ติดบล็อกแล้วครับมาทำให้ยังได้แค่ลูกเตะมุมเท่านั้น โอเคครับผมคุณเจมินจะเปิดเข้ามาลุ้นจากคิมมิดเปิดเข้ามาไม่ได้มงคุณบุญสกัดออกมา แล้วยังได้บุกอย่างต่อเนื่องเปิดโค้งๆเข้ามาจุดนัดพบโอ้โห มาตีเนสมาตะคุบไว้ได้จังหวะนี้ แล้วเลือกกระเตะยาวๆขึ้นหน้ามา เอ็มบัปเป้มงตั้งเก็บได้ซะด้วยมามูดเอาละครับจ่ายช่องตัดหลังมาได้สวยมาที่ลิเจมปาดเข้ามาในโอ้โหรีบจ่ายไปหน่อยอะมาหาเราโคยังอ่านได้เปิดมาจังหวะนี้คุณเจมินยังเก็บไม่ได้แล้วมาต่อแล้วครับทางด้านคุณบุญโชมามูดดึงจังหวะหน่อยๆแล้วจะโอ้โหจะมุดช่องแคบมายังมุดไม่ผ่านแล้วครับแรดฟอร์ดตอกส้นโอ้โหตอกได้สวยมากมามูดจ่ายออกซ้ายมาที่เดวี่เอาละครับมีพื้นที่มามูดจังหวะนี้โอ้โหจับบอลห่างตัวเกินไปครับทำให้เก็บเล่นไม่ได้มาที่ดิมาโคดึงจังหวะโอ้โหจ่ายเสียเหมือนกันมาเล่นยากไปหน่อยแล้วครับแล้วคุณโฮปมาดูนะครับลูกนี้มามูดได้ double touch ใส่ขวาก็เรียบร้อยแล้วโอ้โห มา 2-2 ไปเลยครับ ดูครับจังหวะผิดพลาดของทางด้านคุณบุญแล้วคุณเจมินลงโทษเลยครับโอ้โหมามูด double touch ใส่ขวาเลี่ยนๆเข้าไปเลยฮะ ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วครับดิบาโคเล่นยากนะแล้วสุดท้ายเสียบอลไปเอเป้ส่งต่อมาที่มามูดพลิกเข้า
After 64 minutes is
ขวา double touch ใส่ขวาเลี่ยนๆเข้าไปเลยแหละครับเสาแรก
number 11, Omar Marmoush.
แม่หมดสิทธิ์แล้วครับจังหวะนี้ของทางด้านมาตีเนส กลายเป็นว่าคุณเจมินกลับคืนสู่เกมอีกครั้งหนึ่งอะโอ้โห เป็นพอสเปอร์ดาวิแมตที่ค้นมาแล้วคู่นี้ไม่มีใครยอมใครแรงคนละหมัดซัดคนละทีไปเลยครับมา มันอยู่ที่จังหวะจริงแหละครับแม่ในเกมคู่นี้เนาะเหมือนจังหวะแรกของคุณบุญนะครับที่ขึ้นนำ 2-1 เนี่ยคุณเจมินก็พลาดให้นะแล้วก็จังหวะ 2-2 ของคุณเจมินเนี่ยคุณบุญก็พลาดให้เช่นกันแหละครับโอ้โหเขาเรียกว่าแลกคนละหมัดซัดคนละทีแหละครับผมทีคุณทีครับคุณ2ทีผมก็2ทีเช่นกันนะโอ้โหยิงมายิงกลับไม่โกง เอาละครับในตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนเทคนิคของทั้งคู่แล้วครับระหว่างรอนะครับขอประชาสัมพันธ์รายการนิดนึงนะใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB นะก็มาสมัครกันได้นะครับที่เพจ DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์หรือว่าลองกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผมแปะไว้เรียบร้อยแล้วลองมาสมัครกันเยอะๆนะครับผมในรายการ DB นะครับจะมีซีซั่นหลากหลายมากๆนะครับ
Substitution for Manchester United,
ให้ทุกท่านได้เลือกลงนะมีทั้ง แชมป์หน้าใหม่จัดทีมฟรีสไตล์ทั่วไปนะครับ
number 8, Joe Neves.
มี 32 ทีมแบบแพ้ตกแล้ว
Coming on to replace him is
ก็ 48 ทีม 64 ทีมแบบแบ่งกลุ่มนะครับ
number 19,
แล้วก็มี 128 ทีมด้วยนะชิงเงินรวม 3,200 พร้อมถ้วยรางวัลแล้วครับแม่รายการใหญ่สุดในรายการ
McAllister. Substitutions taking place.
DB นะ128 ทีมแล้วก็มีซีซั่นหลากหลายมากนะครับมีทั้ง full การ์ดเขียวม่วงทอง full color สโมสรนะครับ full ทีมชาติ full นักเตะปัจจุบันแล้วก็ฟรีสไตล์แชมป์หน้าใหม่นะมีทุกอย่างแล้วครับมาใครอยากลงแบบไหนก็ลองมาสมัครกันได้นะครับอย่าลืมกดติดตามเพจเพื่อจะได้ไม่พลาดการลงแข่งขันในรายการ DB นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอาละครับเรามาดูเกมกันต่อแล้วครับตอนนี้ก็2-2นะกลับมาสมานเกอร์เสมอกันอีกครั้งหนึ่งมาดูกันว่าเวลาที่เหลือแล้วครับอีก20นาทีใครจะนับ3ได้ก่อนนะคู่นี้ ใครนับ3ได้บอกได้เลยว่าอาจจะเป็นประตูชัยเลยแหละครับรูปเกมแบบนี้ จ่ายมาซีฟอร์เรนเวียสแหละครับของดีจากลิเวอร์พูลลูกนี้แหวกมาแล้วเฟรานตอเรสพี่ฉลามนั่นดีโอ้โห ฉลามนั้นชอบงับคุณโอ้โห เฟรานตอเรสของดีจากบาร์เซโลนาแล้วครับ ดูครับจังหวะนี้จ่ายมาที่เฟรานตอเรสแล้ว double touch ปั่นโค้งๆโอ้ โหแปเข้าไปนิ่มๆแล้วครับมา
The goal scorer after 73 minutes is
ดูอีกครั้งหนึ่งครับฟอร์เรนเวียสแหวกมาหนึ่งแล้วดูว่าจ่ายเข้ามาที่เฟรานตอเรสพลิกเข้าขวา
number 21, Ferran Torres.
double touch หนึ่งจังหวะโอ้โหแล้วก็ปั่นโค้งๆเลี่ยนๆเข้าไปเลยครับมา เอาแล้วครับกลายเป็นว่าเป็นทางด้านคุณเจมินนะครับพลิกแซงเป็น3-2ขึ้นนำครั้งแรกในเกมนี้มาดูกันว่าลูกนี้แหละครับจะเป็นประตูชัยหรือเปล่า จาก super sub อย่างเฟรานตอเรสแหละครับพี่ฉลามจากบาร์เซโลนา โอเคครับผมเกมไปกันต่อ มาที่เจ้าเปโดจ่ายเข้ามาในแม็กอลิเตอร์ได้ขวาลูกนี้โอ้โหยิงติดบล็อกแล้วครับมายังแค่2เท่านั้นแหละครับยังขึ้น3ไม่ได้ แล้วคุณเจมินเคลียร์ออกมาจังหวะนี้จะเป็นบอลทุ่มเข้ามาของทางด้านคุณบุญบุญโช ดิมาโคทุ่มมาสั้นๆได้วันซูสคูแม็กอลิเตอร์เอาละครับเจ้าเปโดลูกนี้จะพลิกหรือเปล่าไม่ผ่านโอ้โหไม่ผ่านนอดี้ แล้วฟอร์เรนเวียตมาอีกแล้วฝากที่อิบราฮิมครับลูกนี้ แล้วดูครับปาวนาชูจ่ายออกขวามาที่เอเซ่มีพื้นที่แล้วครับดึงจังหวะหน่อยๆโอ้โหไม่เปิดจังหวะแรกแล้วจังหวะนี้คุณบุญเสียบอลแล้วจะนับสี่หรือเปล่าเปิดมาติดบล็อกแล้วมายังแก้ได้ยังอ่านได้ดีจังหวะนี้ของทางด้านคุณบุญบุญโชจากพอสเปอร์อะ เอาละครับจะได้ส่วนหรือเปล่าออกขวามาที่ลิเจม มีพื้นที่มีเวลาดวลกับเดวี่แล้วมุดมาช่องแคบลูกนี้ไม่ผ่านเดวี่เคลียร์ยาวๆขึ้นหน้ามาเฟรานตอเรสมงตั้งมาได้สวยปาวนาชูเอาละครับออกซ้ายมา เดวี่ลองแทงช่องยาวๆมาจังหวะนี้ไม่ผ่านแล้วครับมายังไม่ผ่านคริสเตียนมอสเคราของทางด้านคุณบุญ เดวี่ double touch มา1แหวกมาแล้วครับส่งต่อมาที่เฟรานตอเรสผู้ทำประตูขึ้นนำให้กับคุณเจมินแล้วครับลูกนี้ จ่ายเข้ามาที่เดวี่น้ำหนักโอ้โหปาดเข้ามาได้แต่ว่าจังหวะนี้เซฟอยู่เซฟแล้วเซฟบีเซฟต่อแล้วก็แบบนี้โอ้โห เซฟได้ไงครับเนี่ยเอาละครับยังไม่ตายบอลยังไม่ตายมาต่อจ่ายเข้ามาในยังไม่ผ่านดีมาโค หวดยาวขึ้นหน้ามาแล้วใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยจะตีเสมอได้หรือไม่เอาละครับนาทีบาปนาทีทองออกมาแล้วเหลือเวลาอีก4นาทีเท่านั้น
Four added minutes has been indicated.
4 minute time 4นาทีต่อจากนี้ไปบอลอยู่ที่ทางด้านคุณเจมินโฮปฟอร์เรนเวียส double touch จ่ายมาที่เฟรานตอเรสมาสุดเส้นลองงัดเข้ามาฉลับหน่อยๆแม็กอลิเตอร์หวดยาวๆมาจังหวะนี้เก็บได้เอาละครับมาที่มามูดโอมามามูดดึงจังหวะจ่ายช่องมาที่เจ้าเปโดต่อส้นมาเอวาเป้ออกซ้ายมาดิมาโคดึงจังหวะโอ้โหดึงแล้วก็เสียบอลคุณเจมินเคลียร์ออกมาแล้วก็ หมดเวลาโอ้โห เกือบสิ้นลมหายใจเลยครับมาคนพากย์ในช่วงท้ายเกมเมื่อกี้ครับโอ้โห มีการพากย์บอลเดินสายนิดนึงแล้วครับมาเกือบสิ้นลมหายใจเลยครับโอ้โห ผลสรุปว่าคู่นี้ก็จบไปแล้วครับเป็นทางด้านคุณเจมินนะเอาชนะคุณบุญบุญโชคไปด้วยสกอร์3-2แบบสุดเดือดสุดมันแล้วครับมาพอสเปอร์ดาร์บี้แมตช์โอ้โหเดี๋ยวดูสถิติหลังเกมกันนิดนึงนะครับทางด้านคุณบุญด้านซ้ายมือนะครับยิงไป4ครั้งตรงกรอบ4ได้มา2แล้วก็เซฟ1ครั้งนะครับครองบอล 51% ส่วนทางด้านคุณเจมินนะครับด้านขวามือยิงไป5ครั้งตรงกรอบ5ครั้งเลยนะโอ้โหได้มา3ประตูแล้วก็เซฟ1ครั้งเท่ากันแหละครับครองบอล19-51นะครับในเกมนี้ผลสรุปว่าเป็นทางด้านคุณเจมินนะครับเอาชนะไปได้3-2แบบสุดเดือดสุดมันนะครับพอสเปอร์ดาร์บี้แมตช์นะคู่นี้เนี่ยเอาละครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านคุณเจมินโฮปด้วยนะครับคว้าแชมป์สมัยที่8ของตัวไปครองได้สำเร็จส่วนทางด้านคุณบุญนะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับผมส่วนใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB นะครับก็มาสมัครกันได้นะครับผมที่เพจ DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์หรือว่าลองกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้ผมแปะไว้เรียบร้อยแล้วลองมาสมัครกันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม